วิธีลงไฟล์ Set Piece ลูกนิ่งนะครับ พอดาวน์โหลดมาเราจะได้ไฟล์นี้นะฮะ จะทำการคัดไปที่ ไฟล์ที่อยู่ไฟล์เสริมของเราครับ Sport Interactive Manager สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็โฟลเดอร์ Set Piece ครับ ถ้าใครไม่มีให้สร้างขึ้นมาเองเลยครับ กดคลิกเข้าไป แล้วก็กดวาง ทีนี้พับไปครับ พอมาเข้าที่เกมก็ไปที่แท็กติกครับ แผนการเล่น ตรงนี้เราจะ เลือกอะไรเราก็เลือกไปก่อนได้เลยครับ เข้ามาตอนที่ลูกนิ่งเนี่ยครับ ส่วนตรงนี้เราก็คลิกไปก่อนครับ คลิกให้มันเข้าไปสู่หน้า โหลด แผนเตะมุมได้ครับ พอถึงตรงนี้ให้เราคลิกที่ตรงนี้นะฮะ อยู่ที่โหลดสูตรลูกนิ่งทั้งหมด ให้เราเลือกมาครับ เมื่อกี้แอดลงอันนี้ก็โหลด จบครับ ก็จะใช้ได้แล้ว